อยากเลิกติดมือถือ ต้องฟังคลิปนี้นะครับ วิธีที่ช่วยให้หลุดพ้นจากการเสพติดสมาร์ทโฟน คือการควบคุมการใช้สมาร์ทโฟนทางกายภาพ วิธีที่ผมแนะนำคือการไม่พกแบตเตอรี่สำรองไปด้วย คุณเคยคิดไหมว่าถ้าไม่เอาแบตเตอรี่สำรองไปด้วย เวลาออกไปนอกบ้านแล้ว ปล่อยให้มือถือหมดกลางทางจะเป็นอย่างไร คุณจะใช้สมาร์ทโฟนได้แค่ช่วงเวลาที่แบตเตอรี่ยังไม่หมด ถ้าไม่ใช่คุณเพิ่งจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใหม่ หรือเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มาระยะเวลาปกติที่ใช้สมาร์ทโฟนคงได้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น นั่นหมายความว่าการไม่พกแบตเตอรี่สำรองไปด้วย คุณจะใช้มือถือเฉพาะเวลาที่จำเป็นต้องติดต่อแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือดูฟังเฉพาะคอนเทนต์ที่อยากดูจริง คุณจะไม่จ้องจอต่อเนื่องไปเรื่อยแบบไร้จุดหมาย เพราะแบตเตอรี่จะหมดไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ระยะเวลาที่คุณดูสมาร์ทโฟนแบบไม่มีสาระลดลงอย่างมาก คุณอาจคิดว่าไม่สะดวกเลย แต่สมาร์ทโฟนสมัยนี้สร้างความสะดวกมากเกินไป สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวสามารถความสะอาดสุขสบายได้ราวกับกล่องวิเศษที่ดลบันดาลได้ทุกสิ่ง ซึ่งผลักดันให้พวกเราตกเป็นทาสมันหรือเสพติด คนที่พกแบตเตอรี่สำรองขนาดใหญ่ไปด้วย คือคนที่กำลังอยู่ในช่วงส่อแววเสพติดสมาร์ทโฟน จึงควรจำกัดเวลาการใช้สมาร์ทโฟนก่อนจะเสพติดมันเข้าไปจริงๆ สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนในการทำงานถ้าแบตเตอรี่ไม่หมดก่อนกลับถึงบ้านอาจจะเกิดปัญหาได้ กรณีนี้อาจจะใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยจำกัดเวลาในการใช้สมาร์ทโฟนเข้ามาช่วย เวลาใช้งานไว้ที่ สาม ชั่วโมง แอปพลิเคชันจะช่วยทดเวลาที่เหลืออยู่ให้ เมื่อเกินเวลาที่จำกัดเอาไว้ จะมีฟังก์ชันหยุดการทำงานของสมาร์ทโฟนไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง โดยที่คุณสามารถจำกัดเวลาการใช้งานแต่ละแอปได้ด้วย และอาจจะควบคุมการใช้งานเฉพาะแอปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานก็ได้ ถ้ากลายเป็นเสพติดสมาร์ทโฟนไปแล้วจะรักษาให้หายได้ยากมาก จึงควรเริ่มควบคุมเวลาการใช้งานไว้ก่อนตั้งแต่อาการยังไม่รุนแรง หานี้ดีมีประโยชน์ กดบันทึก กดแชร์ และส่งให้คนที่คุณรักได้เลยนะครับ